SAMCO ครับ บริษัทสัมภากรจำกัดมหาชน ตัวนี้ทำอะไรอ่ะ อสังหา โอเค โอเค อืม ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ สรรพากรครับ SAMCO โหรายย่อยถือเยอะละ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ รายใหญ่เป็นบริษัทครับ อาร์ พี ซี จี นะครับ มีกองทุนด้วยนะครับ อืม มีคนรองสุดท้ายนะครับ ถือด้วยนะครับ เป็นกรมสมเด็จพระเทพนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ SAMCO รายย่อยถือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ รายใหญ่เป็นบริษัทเนาะ แล้วก็มีบุคคลนะครับ มีกองทุนด้วยนะ บุคคลก็เยอะอยู่นะ อืม มีท่านรองสุดท้ายถือด้วยนะครับ ตัวนี้มีอะไรดีหรือเปล่า SAMCO นะ ดูงบการเงิน SAMCO หน่อยครับ หนี้สินรวม สองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ล้าน สินทรัพย์รวม ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน นี่ก็เยอะแล้วนะ เริ่มเริ่มเยอะแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ กำไร ห้าสิบหก ล้าน แปดสิบเอ็ด ล้าน เจ็ดสิบแปด ล้าน สี่สิบ ล้าน กำไรทรงๆนะ ทรงๆ ทรงๆ มาแผ่วโควิดหน่อย อสังหานะ คนนี้เขาอสังหาอย่าลืม โอ้ย เคยมีปันผลที่ดีนะครับ ที่ผลที่ดีอยู่นะ อืม นี่อาจจะเริ่มเยอะไปนิดเท่านั้นเอง ดูกราฟ SAMCO ครับ ราคาปัจจุบัน สองบาทหกตังค์ โห แท่งเขียวสูงเลยนะ ราคาเส้น สองร้อยวันบาท สามสิบสี่ สตางค์ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับแบบเนี้ย ดูภาพรวมหน่อย โอ้ว่าแล้วเชียว เป็นหุ้นเก่าจริงๆด้วยครับ เข้าตลาดปี หนึ่งเก้าเก้าสาม หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ สร้างราคาหนาวเหน็บไว้ สิบห้าบาท สามสิบ ตังค์จ้า สิบห้า อย่าเพิ่งมองนะ มอง ดอยน้อยๆก่อน เจ็ดบาท สี่สิบแปด สตางค์ และปรับฐาน อันโหดร้ายไว้ครับ สามสิบแปด สตางค์ ปรับฐานครั้งล่าสุดอยู่ บาท แปด ตังค์ เออ ไม่หลุดแฮะ ไม่หลุดนะ ก็ถือว่าจบรอบสวยครับ นะครับ งั้นเราตีจากเจ็ดบาทพอเนาะ เจ็ดบาทไป หนึ่งบาท อืม ดุจริงๆ อ่ะสังหาแต่ละตัวนะ ปรับเป็นเดย์แล้วจัดทรงเส้นเทนเส้นกดก่อนนะ อืม เจ็ดบาท โอ้โห ดูตรงเจ็ดบาทเห็นแรงขายไหมครับ ดุดันมากนะ ตรงเจ็ดบาท สะบัดมาตึ้งแล้วขายแบบ หนีตาย หลบไม่ทัน เส้นเทรนสะกดบอกว่า SAMCO เนี่ย เป็นต้นเทรนตั้งแต่ตรงนี้ ช่วงนี้ครับ ประมาณบาทยี่นะ แต่เส้นสองร้อยวันบอกว่าบอกใกล้ๆกันครับ บาทยี่สิบห้า บาทสามสิบ ประมาณเนี้ย ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลนะนะครับ แล้วก็ยิง แย่แย่เสร็จยิงปุ้งขึ้นไป โอ้โห สูงเลย ตอนนี้ก็ติดต้านอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห เห็น เห็น เห็นไส้ไหม คุณจำนิสัยเขาไว้นะ อือหือ แต่ละอัน ดูไส้เขาดิ เนี่ย คุณดูไส้เขาดิ โอ้โห วิ่งไปสมมุติเราไปเกาะตอน สองบาทห้าสิบ นะ แล้วแบบว่าไปทำงานต่อกลับมาเหลือ สองบาทสิบห้า นะ โอ้โห เงย ซีดอะ ถึงกับซีดบอกให้ ทำงานไม่ได้ใจตุ้มต่อมเดียวไงต่อว่าอะไรเงี้ย ต้องระวังเลยนะ เขาเทรดแบบนี้นะ คือดุมากครับ ดุเลยแหละนะ ประมาณนี้นะครับ แนวต้านแรกก็ สองบาทยี่ครับ สองบาทยี่นะ แนวรับล่ะ แนวรับที่ไม่ควรหลุดใกล้สุดเลยก็จะเป็นนี่แหละครับ โลของแท่งนี้เลยนะ ใกล้สุดละ ไปดูก่อน มีอีกไหม แนวรับถัดมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ นะ บาทแปดแปดสตางค์นะ และแนวรับหลังพิงฝาโหจริงๆมันไม่ควรหลุดครึ่งแท่งแล้วเนาะ ไม่ควรรอให้มันหลุดบาทแปดสิบหรอก คุณหลุดสองบาทคุณก็ต้องถอยแล้วนะครับ เพราะยิงมาขนาดนี้ จะย่อไปหลุดครึ่งแท่งเขียวมันเป็นไปไม่ได้ครับ ทำด้านเทคนิคด้านแท่งเทียนมันมองไม่โอเคแล้วมองเป็นย่อทันทีเลยนะ นะครับ มองแบบขึ้นไม่จริงอะเข้าใจปะขึ้นไม่จริงนี่ว่า อ่า ประมาณนี้ครับ ดูสิ คุณจำ pattern เขาไว้นะ ไม่ธรรมดานะตัวเนี้ย ขึ้นลงเนี่ยหัวใจวายนะ แล้วต้องดู volume ด้วยนะ คือ volume มีให้ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าขึ้นแบบไม่มี volume ขึ้นเล่นๆแล้วก็ลงนะ ระวังนิดนึงนะครับ เทรดตัวนี้ระวังนิดนึงนะ ดุจริงๆ วิ่งแบบ อืม เกือบ ceiling แล้วก็ไม่ปิด แล้วก็ลงมานะ แล้วก็ลงมานะครับ อืม ผมว่า สามสี่ บาทเนี่ย โอ้โห กองเนี้ย ไม่สามารถขึ้นไปเจ็ดง่ายๆหรอก ถ้าเกิด เอฟ ซี ที่ขอมาแล้วแบบมันขึ้นทะลุไป สี่ บาทอ่ะ เออ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกรอบนึง ผมว่าตรงนี้ก็ถือว่า โอ้โห ขึ้นมาตรงนี้เขาโคตรเทพแล้วบอกให้ โคตรเทพแล้วนะ มอง สี่ บาทพอ มอง สี่ บาทพอนะ เขาติดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ครับ อืม เนี่ย โซนเนี้ย โอ้โห คุณทำลายโซนนี้ได้นะ หกเจ็ด บาทมีเห็นนะครับ แต่โซนเนี้ยไม่ทำงานง่ายๆนะ เขาติดกันตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ตั้งแต่ผมเข้าตลาดอะ คิดดูดิ โอ้โห ติดนานเวอร์นะ ติดนานเวอร์ สรุปแผน SAMCO ครับ แนวรับแบบสองบาทสองตังค์ แนวรับถัดมาบาทแปด แนวรับหลังไฟฟ้าบาทแปดสิบครับ แต่ถ้าคนเทรดซิ่งก็ไม่ควรหลุด สอง บาทนะ ยอมกันที่ ยี่สิบ ตังค์ก็พอนะครับ แนวต้านแรก สองบาทยี่ครับ แล้วก็แนวต้านที่จะเป็นสะบัดไหน สองสี่สองหก นะ ผ่านได้เจอกัน สาม บาทกลางๆและ สี่ บาทครับ อืม เป็นแนวต้านที่เยอะแยะ ติดกันตั้งแต่สมัยชาติที่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ตั้งแต่หลายปีที่แล้วนะครับ นานเลยนะ แถวนี้นะ ถ้าทำลายตรงนี้ได้นะ คืนของได้ปุ๊บก็วิ่งครับ วิ่งนะ นะครับ มันต้องมีแบบ story support นิดนึงนะ หุ้นเล็กๆแบบนี้นะ มันจะมีประจำนะ มีประจำ บางที story มาราคาก็ร่วงนะครับ อืม ประมาณนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ผมไม่รู้ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะครับ วางแผนออกด้วยนะ ถ้าเกิดหลุดบาทแปดแปดหรือบาทแปดสิบนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องนะครับ ขอบคุณครับ